เอาละ มาดูสิว่าเต้ไหนลงไหนกันบ้างฮะ เอาว่าเอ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 ว่าเอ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 าแล้วยังไงฮะเจอว่าเอเอข้างหน้าครับเออเจอว่าเอข้างหน้า เอายังไงเขตคาวาซากิฮะ แล้วว่าเอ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  เอเอเปล่าเอเปล่าเอาเนี่ยอย่างนี้กระโดดเหินไปหาโอ้ย โอ้ยยิงไม่โดนนะ เอาเอาวิ่งไล่ตามฮะเขาเรียกว่าลุม ขาลุมฮะ พกปืนออกมาฮะว่าเอเอแล้วยังไงฮะมีตัวเดียวฮะ <laughs> วิ่งวนไปวนมาเอาแล้วยังไงยิงไม่โดน โอ้โหเอาว่ะ มันตึงฮะเกมนี้ผมบอกเลย ดูทางด้านตีปอนะไล่ล่า เราใช้ชะกันทั้งนั้นอยู่ เอาเอาไอ้เมฆเหมือนจะเจอยิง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 โดนไปหนึ่งฮะอุ้ยเข้าหัว อุ้ยต่อย อืมนัวตรงนี้ เหมือนปอนเอาปอนได้ Desert Eagle นะ ไปเคี่ยวไปเคี่ยว โอ้โหแต่ตรงนี้เยอะมากเป็นยังไงฮะ ไปเคี่ยวไปเคี่ยวไปเคี่ยว โอ้ยอุ้ยมีต่อยมีต่อยปอนนั่งหลบหมัดได้หนึ่งหมัดฮะ โอ้โห เฮียยิงไม่โดนเลยปอนเอ้ยเอาดิหกสิบ damage ฮะ โอ้โหโอ้โหมันต่อย โอ้โห โอ้มันต่อยฮะ เนี่ย เออ เอา เอาไม่ได้เออโดนไปหกสิบเจ็ด damage โอ้ยเข้าหัวโอ้ยเข้าหัวเอาเรื่องฮะแล้วมาปางก็เก็บไปได้หนึ่งคนฮะโอ้ยมาปางมีปืนลูดนี่หว่า เฮ้ยมาปางโปเฮ้ยมาปางโป มาปางมีปืนลูดเฮ้ยเฮ้ยแล้วปอนก็เก็บไปได้หนึ่งคิดว่าเอาละฮะตีที่นำโด่งมาตัวนี้ก็คือตี HuwFu เอ้ยไม่ใช่เออแคนตีปอนนะฮะหัวเมฆหัวปอนแล้วเหมือนจะยังไม่จบฮะสงครามระหว่างแก๊ง สงครามระหว่างแก๊งยังไม่จบฮะปอนได้สแวักแก๊กโอ้ยปอนโดนยิงเข้าหัวเต็มๆฮะ แล้วยังไงวิ่งเลยตาม <laughs> แล้วกาขาแน่เลยเนี่ย โอ้ยไม่โดนนะอืม โอ้โห ไล่ตามหญิงสาวอะชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนไล่ตามหญิงสาวอยู่ฮะตัวนี้ เอาเอา เอา เฮียต่อยไม่โดนนะเอาเอาเอาจุกจุกอ่ะ เอาเอา โอ้โหวิ่งจุกหลบวิ่งจุกหลบฮะตอนนี้ มาปางก็วิ่งตามมา เอาไงฮะ เอาเหมือนจะมีแล้วมาปางเหมือนจะเห็นมาปางคว้าปืนมาดีเซลดิเกอร์นะ พวก พวกพวกไม่โดนนะโอ้โหขนาดมีปืนลูดนะ โดดลงไปแล้ว จวกจวกเอาแล้วเพื่อนเขามาเนาะทางขวาเห็นปะน่ะ เพื่อนเขามาแล้วมาปางทำไงดีเซลดิเกิลกระโดดงัดหัวเข้าไปอะ แล้วยังไงเอาเอาเจ็บนะเจ็บนะ อุ้ยอุ้ย เอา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 ดวลกับมะปางเนาะ เอาดิเอาดิเอาอุ้ยมะปางเจ็บหนักฮะ มะปางบอกไม่ไหวแล้วนะนี่แหละ นี่แหละนี่แหละโอ้ไม่โดนเขาเลยมะปางมะปางจะแตก อุ้ย ไอ้ยาโอ้โหมะปางบอก เชียร์แล้ว ขอแอบปั๊มยา เรามาดูทางด้านตีหัวปอนกันตอนตอนนี้แล้วยังไงครับปอนไม่สนใจเนี่ยเนี่ยผมหัวบีมเองครับเดี๋ยวผม ไปตากผ้าให้แม่ก่อนเดี๋ยวมาเล่นได้เลยตามสบายน้องชาย เอาแล้วยังไงฮะเอานะไงมันยิงอยู่ได้ โอ้โหเอาเอาเอานัวกันในบ้านเอลฮะตอนนี้ โอ้โหถ้ามีปืนลูกทั้งอะไรก็ไม่รู้ฮะ วิ่งจุกซ้ายจุกขวาก่อนวิ่งหนีไปแล้วตอนนี้ทางด้านปอนก็หนี โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ไหว เออแล้วก็วีสอง ไอ้เหี้ยนั่งรถมาด้วยนั่งรถมากับเขาเฉยเลยเวน เกินไปมุ้ยโอ้โห แม็กบอกเออคนติดรถไปหน่อยแล้วกันนะเออ เห็นรถมันนั่งได้เยอะนะเอาก็ขับรถชนนะโอ้โหชนไม่โดนนะ เอาไปยังไงฮะเอาแล้วก็รถก็พังฮะลงมาแล้ววิ่ง ไม่อยู่แล้วครับอ่า เอามาปรางฮะตัวนี้อยู่กับตู้ชุบกันอยู่แล้วนัวแล้วเกิด เอา เอส เอส อาร์ เป็นไงฮะมาดูทางด้านปอนวิ่งมาคว้า ปืน โอ้ยยิงเข้าไปหนึ่งเมตรฮะ เอาฮะเอาฮะ ขวาแมกนัมมาปังปัง ไล่ตามอยู่ฮะตอนนี้ ดูเหมือนมาปางก็กำลังจะ อืมยิงไม่โดนเลยครับน้องมาปางของเราแต่ตรงนี้ก็นัวกันอยู่ นัวกันอยู่เลยยังไง นัวโอ้โหตายยากมาก <laughs> ยิงไม่โดนครับมาบาง พยายามที่จะยิงให้โดนแต่จะไปยิงไม่โดนอ่ะเออ ทำยังไงทีนี้เอาฮะเหมือนจะมีทางขวายิงมะปรางมะปรางโลกเรามาดูทางด้าน ปอนกันบ้างฮะเอาปอนเหมือนจะเจอคนกำลังจะชุบวงปอนเข้าไปสกัดดาวรุ่งฮะ พร้อมกับเอา Desert Eagle หรือแม็กนัมฮะยิงล้มไป ใครล้มวะน่ะ เออปอนพยายามล้านฮะอุ้ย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 แตกไปหนึ่งฮะ เอาเอาละเอาไงปอนต้องหนีแล้วตอนนี้เลือดจะตายปอนบอกอืมกูขอนั่งพันยาตรงนี้แป๊บหนึ่ง เอาฮะพันยาเสร็จแล้ววิ่งกลับเข้าไปสู่สนามรบอีกฮะ มาดูทางด้าน เอส เอส อาร์ ตอนนี้อยู่ในวงอยู่แล้วก็พยายามที่จะ ไล่ศัตรูออกไปนอกวงอะ เออ เหมือนปอนจะยิงเก็บได้เป็นหนึ่งคนโอ้โหแล้วล้มไปฮะเพื่อนล้ม ปอนบอกเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน โอ้ยเขาหัวล้มหนึ่งฮะปอนยิงล้มไปหนึ่งฮะแล้วเหมือนจะมีคนมาต่อยต่อย เหมือนเหมือนไอเว่นจะ <laughs> ปอนง้างระเบิดฮะนึกตุ้มเอาเฮ้ยโดน damage ไปฮะ แล้วยังไงฮะปอนต้องหนีฮะมีระเบิดลูกเดียว โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง เหมือนมะปางก็พยายามที่จะ มาแจมด้วยฮะตอนนี้ยิงเขายิงเขาไม่โดนเลยฮะน้องมะปรางแล้วเหมือนเจอจะเจอเว้นนะ เหมือนดูทางด้านเว้นกันบ้างฮะ เหมือนจะกระโดดสไปแก๊กอยู่แล้วยังไงจุกหลบจุกหลบดู step จุกของเขาฮะ โอ้โหคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยทีมสองได้ฮะเหมือนจะวิ่งไปตู้ไปชุบคนขึ้นมา เดี๋ยวหลามน้อยครับกำลังไล่ยิงชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แต่ยิงไม่โดนเลยฮะเอาล่วงล่วงไปหนึ่งครับ แล้วหลามน้อยบอก นี่ไอเอาแล้วยังไงหลามตังไอพร <laughs> เหมือนจะชุบเพื่อนนะแต่ทางเว้นมาสกัดไม่ทันโอ้แล้วหลามวิ่งจุกหมุนซ้ายหมุนขวาฮะงง งงฮะงงไปไกลตาแตกแล้วไปยุดฮะหัวไปยุดฮะเอาเคียวไล่ฟันชาวบ้านชาวช่องแบบไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นยังฟันตูดชาวบ้านเขาอยู่มาปางเก็บไปหนึ่งฮะเอาแล้วก็เก็บแตกไปหนึ่งครับหลามหามน้อยได้หนีออกมาชุบอยู่ที่นอกวงฮะแล้วยังไงฮะตอนนี้อูก็แบบอืมจะไปจะไปชุบเพื่อนก็ไม่มีตังค์ชุบฮะต้องวิ่งไปเข้าสู่สนามรบเพราะมีปืนแลมโบ้หนึ่งกระบอกแล้วกระโดดสแนปยิงอะ เอาปืนแลมโบ้หนึ่งกระบอกปากปากปากยิงไม่โดนเขาอะนะปากปากหัวเมียฮะแล้วยังไงปอนบอกไอ้เจอ แม็กนัมกูไปเป็นไงหนูเอาฮะเอายิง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 อะเอสเอสอาร์มีปืนแล้วก็มี Desert เอา มาปรางบอกอืมเดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บหนึ่งผมขอปั๊มยาได้ไหม ปางไม่มีเลือดเหรอ มะปรางไม่มีเลือดหรอลูก แล้วยังไงฮะมะปรางคว้าอาวุธปืนคู่ใจแล้วช่วยปอนยิงฮะแล้วไอ้อู แบบสแนปอยู่ไกลๆแบบยิงไม่ได้ฮะมันไกลเกิน แล้วน้องโบโบอยู่คนเดียวฮะน้องโบโบสกับสกับอืมแล้วโดนยิงไปหนึ่งทีหัวกระจายฮะ เหมือนทางด้านตี้ปอนจะอยู่เต็มตี้เลยฮะตอนนี้ แล้ววงก็เริ่มบีบมาแล้วฮะเอารถสเปรย์ยิงฮะ เอาเอากับมาเด้เอา เออยังไงครับปอน อุ้ยอุ้ยมันมีเคียวอุ้ยปอนโดนเคียวฟันนะ โอ้โห โดนฟันก้น โอ้โห เอาแล้วเรียบร้อยฮะปอนโดนเคียวฟันก้นไปฮะ เอาละฮะ เออเออจวกจวกหลามน้อยก็เหมือนจะตายแล้วฮะหลามน้อยมีกระทะหนึ่งใบ เนาะทางด้านอูวิ่งหลบซ้ายหลบขวาเพื่อจะหน่วงให้ได้นานที่สุดฮะแล้วเหมือนทางด้านน้องโบโบเลือดดีเหลือปิบเดียวเองเท่านั้น แล้วยังไงฮะทางด้านเมฆฮะระเบิดแตกไปหนึ่งครับโอ้โหเหลือตัวเองก็จะตายด้วยฮะ เออดีเซอร์ดิเกิลไปฮะตัวนี้เอาเอาเอามาปรางฮะโอ้โหแต่ละคนเลือดเหลือคนละปิ่มสองปิ่มแต่รู้สึกว่า แบงค์นี่จะเลือดเหลือเยอะสุดเลยฮะโอ้โหเลือดเต็มหลอดเลย เลือดเต็มหลอดแล้วนะ กูตายต่อหน้าเหลือสี่คนสุดท้ายฮะ เอาละฮะใครจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเอาและเรียบร้อยฮะ เหลือนี่ครับและเรียบร้อยฮะแล้วหัวประยุทธ์โอ้โห มันได้ยังไงครับเนี่ย